ลับเลือกไซส์กางเกง จากประสบการณ์ที่เคยอยู่โรงงานเย็บผ้ามาหลายปี ก็สิมีปัญหาแบบว่าเวลาพี่น้องเฮานี่ไปซื้อกางเกงแล้วบัดทีนี้ซื้อมาแล้วใส่บ่ได้แม่นบ่ทั้งๆที่ไซส์ก็เป็นไซส์ที่เฮาเคยใส่อยู่ประจำเดี๋ยวข่อยสิบอก อันนี้เป็นสายวัดเอาไว้ทำมาวัด บางร้านเขาก็มีสายวัดให้เฮาเนาะบางร้านก็บ่มีจังซี่แหมบัดนี้ ถ้าเกิดว่าเฮาสิวัดกางเกง อันนี้เป็นกางเกงของข่อยเด้อนี่ซื้อมาบ่ทันได้ใส่ดอก เนี่ย แต่เกิดว่าเฮาสิวัดเฮาก็ติดกระดุมให้มันเรียบร้อยก่อน ติดกระดุมจังซี้ถ้าอยากรู้ว่าเฮานี่ใส่ได้หรือใส่บ่ได้นะ จับขึ้นมาแบบนี้พี่น้อง แล้วก็มาวัดรอบข้อ ถ้าเกิดว่ารอบข้อเฮาได้ ถ้าเกิดว่าอันนี้มันจดกันแบบนี้ นี่ข่อยสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่ ถ้าเกิดว่ามันจดกันแบบนี้ แสดงว่าเฮาใส่ได้ ถ้าเกิดว่ามันห่างกันแบบนี้นะ ห่างจากข้อเฮาแบบนี้นี่ บอกได้เลยว่าใส่บ่ได้บ่ต้องแบบบางร้านเขาก็ให้เปลี่ยนก็ดีนี่ ดีอยู่ บางร้านก็บ่ให้เปลี่ยนจังซี้แหมมันก็เป็นอีหยังที่แบบว่า หรือว่าให้เปลี่ยนได้ แต่ว่าเฮาก็บ่สะดวกไปเปลี่ยนมันไกลจังซี้แหมซื้อมาแล้วเฮาก็อยากใส่ได้เลย ถ้าซื้ออยู่ในห้างมันก็ลองได้ แต่ว่าถ้าซื้ออยู่นอกห้างมันก็ลองบ่ได้จังซี้บัดนี้สิพาวัดแบบทบเคิง สมมุติว่าเอวเฮานี่30แม่นบ่เฮาก็จับสายวัดจังซี้ทบเคิงมันก็สิได้15แต่ว่าอันนี้มันบ่แม่นนี่เอว สมมุติว่าเอว30วัดลองวัดจังซี้มันสิได้15เฮาก็บ่ต้องไปซีเรียสดอกเพราะว่ามันได้15นิดๆ15เคิงพุ่นล่ะออกสิ16เริ่มสิเข้า16แล้วล่ะบัดนี้แต่ว่าถ้าวัดแบบนี้มันบ่ชัวร์เพราะว่า บางเที่ยบางที่นี่ช่างเย็บอ่ะ เขาเย็บของเฮาเขาไปหลายแบบเย็บตะเข็บอ่ะเนี่ยข่อยสิบอกพี่น้องเนี่ยตะเข็บ pattern เขาก็เฮ็ดมาอันนี้อยู่ เขาก็เฮ็ดมาเพื่อเย็บอยู่บ่ได้ว่าเฮ็ดมาบ่ได้เพื่อเย็บเด้ เขาก็เฮ็ดมาเพื่อเย็บ บางเที่ยบางที่ช่างบางคนเขาก็เย็บของเฮาเขาไปหลายบัดนี้มันก็กินพื้นที่ของเฮาเขาไปอีกจังซี้แหมจากปกติใส่30มันก็30เพื่อเย็บแล้วก็กินเข้าไปอีกสองข้างมันบ่มันมีตะเข็บสองข้างก็กินเข้าไปหลายโพดจังซี้มันก็เลยกินพื้นที่เฮาก็เลยเฮ็ดให้เฮาแบบว่าใส่เฮาก็ซื้อมาถูกไซส์อยู่นะแต่ว่าคือใส่บ่ได้อิหยังซี้ประมาณนี้นะแล้วบัดนี้กางเกงเสื้อผ้าหรืออิหยังก็ช่างเขาบ่ได้เฮ็ดมาแค่ตัวเดียวบ่ได้เป็น limited แหมแบบว่าเฮ็ดมาเป็นโหลเป็นร้อยตัวพุ่นละมันก็ย่อมมีผิดพลาดบ้าง เป็นธรรมดา